ครับผม
ครับผม
ครับ
ป้ายหางเทรลเลอร์อยู่ไหนเอ่ย
มีครับเพิ่งจะต่อเสร็จป้ายเพิ่งได้มาครับ
อ๋ออยู่ไหนเอ่ย
ยังไม่ได้เอาไปตัดเลยครับ
ไม่ป้ายอยู่ไหนเอ่ยป้ายทะเบียนด้านหลังอยู่ไหน
ป้ายทะเบียนด้านหลังขนส่งเพิ่งให้มาครับพ่อเพิ่งเอาไปต่อมา
ไม่เข้าใจผมถามว่ามันอยู่ตัวอยู่ที่ไหนครับที่ได้มา
ผมต้องลงจากไลฟ์อ่ะถ้าจะเอาให้ดูได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะ
ตามสบายเลย ตามสบายเลยพี่
ครับผม
ตามสบายเลยผมสอบถามดูเฉยๆว่า
ครับ
แต่พี่เดินมาดูว่าป้ายทะเบียนด้านหลัง
เข้าใจครับผม นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่าป้ายเพิ่งจะได้มาใช่ป่ะนะครับ แล้วผมยังไม่ได้ติดนะครับ ไม่เป็นไรตรวจสอบกันได้ครับผม ผมเห็นแล้วแหละวิ่งอยู่ ดักหน้าผมอยู่สองสามพี่มาคนเดียวเหรอ
นี่ดูถ่ายเป็น
อ๋อสองคนครับผม
คือสรุปว่าเราได้มาแล้ว
ครับผม
อยู่ที่ไหนครับป้ายทะเบียน
อยู่รังสิตนี่เองครับอยู่ที่คอนโด
เอาเก็บไว้ที่บ้านหรือเก็บไว้ที่ไหน
เพิ่งส่งมาเขาเพิ่งส่งมา
เพิ่งได้รับ
เพิ่งได้รับ
อยู่ที่บริษัท
ของรถผมเองครับ
อ๋ออยู่
อันนี้รถผมเอง
โอเค
ครับผม
ได้มาแล้วก็เอามาติดให้เรียบร้อยนะพี่นะ
ได้ครับ
โอเคเชิญครับพี่เชิญครับตามสบาย
ครับผมครับนะครับบอกแล้วนะว่าเราไม่อะไรนะเราทำตามหน้าที่ครับพี่เขาก็ทำตามหน้าที่นะครับโอ้ยน่าอันตรายนะครับพี่เขาทำตามหน้าที่นะครับเราก็โอเคให้คำตอบเขาแล้วนะครับ ให้คำตอบเขาแล้วนะครับ เห็นแล้วแหละ เขาวิ่งทำอะไรกันอยู่แต่เราไม่อยากพูดนะครับ เราก็ไม่อยากจะพูดเนาะ สาย 9ครับสาย 9นะครับเมื่อกี้ถ้าดูเลขข้างรถไม่ผิดนะครับ8017นะครับ8017นะครับ นะ ดูเหมือนว่าพี่เขาจะตาไวนะ ครับ ดูเหมือนว่าพี่เขาจะตาไวเขาเห็นสติกเกอร์ นะครับ และข้างนู้นก็มีนะครับดูเหมือนว่าพี่เขาจะเห็นสติกเกอร์นะครับ ก็ นะครับก็ชี้แจงกันไปนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับผมไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่ารถผมเพิ่งจะไปแจ้งโอนมานะครับเพิ่งจะได้ป้ายใหม่แล้วผมถอดป้ายเก่าออกนะครับ เพราะตอนแรกอะหางผมเนี่ยทะเบียนอะมี ทะเบียนเก่าอะมีแต่เล่มอะมันเปลี่ยนแล้วไงมันโอนแล้วไงมันเลยต้องใช้ป้ายทะเบียนใหม่ไงถูกปะ เราจะไปส่งป้ายทะเบียนเก่าแล้วถ้าเขาบอกว่าขอดูหน้าเล่มหน่อย แล้วถ้าผมเปิดหน้าเล่มให้ดูเสือกเป็นคนละทะเบียนกันอย่างเงี้ย ผมโดนข้อหาปลอมแปลงเอกสารเลยนะ ใช่ปะ ผมโดนข้อหาปลอมแปลงเอกสารเลยผมก็เลยถึงบอกไงว่า รถเพิ่งจะโอนมานะครับขนส่งเพิ่งจะให้ป้ายมาป้ายภาษีเพิ่งจะได้ต่อมาแต่ผมยังไม่ได้ไปเอามาติดเพิ่งจะมาถึงเมื่อวาน นะครับเพิ่งจะมาถึงคอนโดเมื่อวานอย่างที่ผมโพสต์ไปนะครับ ก็โอเคก็เจ้าหน้าที่เขาก็ โอเคอารมณ์อร่วยนะครับว่าของเรามี นะครับของเรามีนะครับ ก็เราก็ไม่ได้แอนตี้ผมก็ไม่ได้บูลลี่เจ้าหน้าที่นะ ตรวจสอบอะดี ผมชอบแต่ก็ขอให้ทำให้ถูกนะครับแต่ถามว่า กล้องหน้ารถผมเนี่ย กล้องหน้าผมเนี่ยบันทึกอะไรอยู่มั่ง มันก็บันทึกอยู่ นะครับ แต่ผมขอสักนิดนึงนะครับ ลูกพี่ วิ่งตรวจอะไฟหลังคาเปิดได้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเรียกใครแล้วค่อยเปิดนะครับ อันนี้บอกกันบอกกล่าวกันพี่ก็บอกกล่าวผมได้ผมก็บอกกล่าวพี่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่แซงผมไปกี่รอบพี่แซงผมไป2 รอบนะครับพี่ปิดไฟหลังคาวิ่งแต่เมื่อเจอเป้าหมายพี่ค่อยเปิดไฟหลังคาถูกป่ะนะครับตามนั้น นะครับบ๊ายบายจากตุลาการเอ็กซ์จ้ะจุ๊บจุ๊บ